สวัสดีพี่น้อง
สบายดีปะลุงลูก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ตื่นแล้วเฮ้ย
ไอ้เลย
แขวหาหกเหล่น
ไอ้ก็มีแต่ทีม ไอ้ก็ทีมทีมแล้วก็เก็บให้เก็บให้แล้วก็ทีมนะทีมอยู่เนี่ยบ่นะ
อืม น่า ขึ้นหน่อยขี้ดื้อบ่
เออเอาทีมทีม
สบายดีตอนบ่ายพี่น้อย
กักกักนะเออคือว่า ทีมแล้วนี่บ่กิน
มาเบิ่งอาหารเที่ยงอาหารบ่ายมื้อนี้ ต้มกบน้อยป่นพี่น้อง ป่นกินกับบักแตงบักทั่ว ป่นใส่บักเขือนำพี่น้องไปสองหมาก อืมคุยกับข้าวเหนียวพี่น้องเลย แซ่บๆเหมือนกันเด้อ ข้นๆเลยมัน น้องเนยมาแต่ซื้อขนมปลาลุงเอ้ยไปหั่นข่ามาเบิดจักพันมื้อนี้
แปด
มื้อนี้เบิดแปดพันปลาลุง
ของใครอ่ะนะ ว่าลูกคอยลูกคอยสิดึงแล้วปลาขนมเลยลูก
อาหารเที่ยงมื้อนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ยืมให้พี่แม่
ป่นกบ
คุณบ่จะได้ยังหรอนี่ไปเขาไปนั่ง
แล้วก็ มะแตงน้อย
ที่นั่งลูกปะ
ไอ้ชายบดสิบไป หมดสิบห้ามเนี่ย
ของมาน่ะ มึงเด้อมึงน้องเด้อไปเขาไปล้างมือก็เด้อ
ขนมบักห้ามมันใช้กระหมัก
นี่บอกดึงน้องมาแน่
เขาไม่ได้ซื้อมาให้นะแต่เขาไม่ได้ซื้อทำข่อยนะตัวเอง ซื้อแบบ
ดึง เอา
มีของไว้แต่ละของข่อย
เพิ่มดึงน้องมาแน่ ดึงน้องมาแน่น้องสิไปนะ
เขาไม่ได้ซื้อแบบนั้น
มันถือขี้ดินนะอันนี้ดูค่ะ ทุกอย่างมันถือขี้ดินไปเลย
เขาพาลมเลย กินได้ไหม
เมื่อขี่ไว้ต้นว่ายังว่าขาเข่งโซนหามันกีบ
เก่งเลย
เขาเก่งหายบ่
เขามีกุญแจแล้วเห็นกุญแจกองอยู่
ได้ไปได้เก่งหายไปไหม
เขาบอกเก่งบ่
หามันกีบสวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ง
ทีละชาจกน้ำไหมน้ำ
อ้าวบอกเก่ง
ตูดน้องไม่ให้น้ำพี่ น้อย เค็มน้องไม่ให้แม่น้ำพี่
เดี๋ยวยิบอัพยิบคุยเอา
แม่น้ำไปแล้วบวงค่ะไปเอาบวงไปค่ะ
โอ้ย
ไปเอาบวงไปนะจ๊ะ
เอาบ่วงบ่อาจจะคัด
แล้วได้ไม่ถามมาให้
อาจจะคัดบ่วงนะ
ล่ะไปหาแม่ทำแม่
เอามาให้เขาสองคนนี่แหละมามากินก่อนนะ
กินกิน เอาท่านี้ก่อน
แม่พี่ปะ
ว้าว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  มาพี่ลูกมาพี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เขาก็ติดมือหานี่
เล่นดินเถอะเนาะมันก็ติดแต่ว่า
น้ำมันมีอยู่
มีอะไรน้ำมันขวดบางอย่าง
อาหารไม่ได้จากไปลุง
มาเอา กินก็บ่วงเนาะ อาหาร
เดี๋ยวไฟ
สบายดีพี่น้องเขา
เขาน้ำกันเด้อพี่น้อง
เขาบาย ว้ายไก่ก็บ่ได้กินกับบ่ลง วนอยู่
อ่ะบ่ว่าแต่น้องเนยแม่น้ำกระติก มาเล่นดม
เอาบ่ให้เอาไปให้
อือฮึ อย่ามา
ไปเห็นแต่ไข่
นะคะ
ข้าวปลา
ข้าวผ่านนี่เราจะปลาลุง
หายอ่ะ
เอามาแกงผม
จุบักเตียงมาให้ผิดหวาน
ไปเลยไปลง
มีข่าวเด้อ
วางไม่ก่อน
โอ้ยหมา หาจะหัวเลย
อะไรอ่ะ งานเป็น
น่ะน่ะเฮ้ เออเบิ้ง ดื้อคนใจหัวมันพุ่น น่ะไปฮะ
ใครวะ
เป็นอาหัวบ่ฮะ หึ
อัดอัด
อ่ะบอก
รอดแต่หัวฮะ เอ๊ะเอ๊ะ
ขนมขนมมัน เอามาเลย
น่ะ น่ะ ชอบกินแบบหมึก
เขายุบนะคะ บวงก็มีอยู่มั้ย
เบิกมาพยายามมาแล้วเก็บแถว
อืมยำเจ็บแถว แถวจะหาย
แต่ถ้าจึงใหญ่เยอะ
โอ้ยกูมันเหลือใจไก่หน่อยช่องโตเนี่ย
ไก่ห้ากับไก่ยัดชาติอ่ะ
มีคือการคือตะคอนของอ่ะ
ดื้อเนาะ
อืม
มันแฟนซุกบ่ไม่หวานฮะไม่ชื่อลาดบ่จัก
อืม
หืม
อะไรอืม
อืม
แล้วปั่นใส่แล้วเถอะโอ้ย
เห็นเนี่ยไม่เขาเห็น แล้ว
มันวนค่ะ
คนดูเต่า
นักซ่าน่ะกินบ่ได้มันแข็งปวดเจ็บแขวบ่
อืม กินปูน
มันปน
มันกินข้าวบ่บ่ฮะอืม
อืม บทมาอยากอยู่ก็อยู่อยู่
อืม มาอืมเดี๋ยวก็อืม
เอาเช้ากินข้าวก็อยากแซ่บบ่สวยมากแซ่บเนาะ
เออมันเสียบ น้ำเสา มันช่วยยังกินยังหมดเสีย
ให้กินไข่ดูคุณแม่ ห้าไก่ ไข่ดูคุณแม่
แซ่บจริง
ไอ้เจ้าไอ้ยังออกมาหายไหมน่ะ
ๆไปยัง
ใบกำเนิดหรือเปล่า
ใบกำเนิด
อืมงงคือกัน
ใบกำเนิด เอาแม่
งงงง
ใบกำเนิดแบบ
งงแล้ว
กำลิ้น
ใบกำลิงใบกำลิงใบกำลิง
กำลิ้นกำลึง
กำลิง กำลิง กับลึงด้วยค่ะ ไปกำลึง จำลึงบ่มี
ใบตำลิง
ไปกำลิง
ใบตำลึงเถอะ
อืมกินแล้วเฮ็ดมีประโยชน์
จนมาเช้ายังเช็ดแถว หนักค่ะ
ห้าบริเจ็บ น้ำเจ็บเยอะ
เช็ด
ไม่เอาดิ
เช็ดซื่อ
เอาเพชร
มันมันเช็ดดอกเช็ดเช็ดแถวหนำแต่จ้องเป็นอะไร
เอาเพชร
แต่ว่าจะเขาอืมเขากับแข็งได้นอนช้า
เขียวเขี้ยวหมาก
ยังเบิดกูเล่น
เขียวเขียวเขี้ยวหมากเขียวมันเขียว
อืม เที่ยวมาบ่ต้องแป้งฟันแล้วอ่ะ
อืมเดี๋ยวมาม่าเดี๋ยวจะแป้งนะคะ
ไอ้ไหน ว่าความจริงเลย
ครับ จะมาม่า เขียวกะครับ
แถวไม่ต้องสู้
เคยสิเบิดเลย เป็นอย่างนี้ชามันสิเบิดบอกเขียวเรา เนี่ยคือจะใส่แต่ข้าวเจ้าเลย
พาน้องเนยดำหน้าอีกพี่น้องเอ้ยเป็นข้อกระเขาได้ อ่าให้
อะไรซื้อเนาะ
อืม
นั่นน่ะว่าใหญ่มันมันนะ
ห่างห่างดำมือแล้ว
อืม
จากเนี่ยคล้ายกันเลยแล้วไปหน้าแล้วผม
ว้าว เออฮัลโหล
เฮ็ดเอ้ยลูก
อืม
อืม ไม่เห็นมันหึนนะ เออมาห้ามหึนบ่รู้ป่ะ
มันมาแห้งๆอู้เดือ
อืม
ไอ้ขวัญต้นอยากไปเลยอ่ะ
พูดพูดว่าแห่งเห็ดจ้ะ
เฮ็ดเอ้ยลูกโนโนโนเออ
ว่าแห่งเห็ด
เฮ็ดเฮ็ด
ได้เสียหายได้ค่ะ
ทอนถ่วงดังก็หายได้ป่ะ
อืมหืนมาเนาะเนาะ
เบิ้ง พี่แม่นั่น
อืม
เบิ้ง เบิ้งเบิ้งอ่ะ
ยังยังไงลูกนี่หายวะ
อะไร
มันก็
บักดื้อนี่
ดังจะมาดูค่ะ
ยังยังให้ลูก
ตีมันก่อนนะ
น่าหึงแล้วหัวเฉย นี่มันจะหึง
อืม
เอาเฮ้ยเอ้ย
อืม
โนโนโน
มึงดึงผมพอ
เร็วเร็ว
อืมพ่ออยู่ฮะ
อืมหายแล้ว บ่ถึงเขาทำไม อ้าว
คนดื้อบ่ทอดไปไกลๆบ่ ดึงจะผมเอื้อเห็ดบ่
แล้ว
อืม อืมพอ
เจ๊จ้ะ อืมบ่จัง
เนาะ มาไก่เข้าไปดึงผมเขา
อยู่ใกล้ผมบ่ถึง
อืม
ไปเจ็บบ่
แหงหึนเนาะ
มันหึนมันข้างแขว
อยู่ปากเรื่องสิพอมา อืมยำ
เอา เอา
น่ามาเลย
มามาเองมากันแล้ว
ใกล้ใกล้ที่ถึงอยู่แล้ว
อืม ดึงดูคู่มือผมเขานะตัวนี้ย่างละ
ผม
แก่แล้ว
อืม
เกือบ
อืมหันไปแล้วไป
ฉันมาจ่อยดิ
เอ้ยหายเอ้ยหายอ่ะ
ทอดแล้วค่ะผมเลย เลยเสียหาย
กูหายตาม เอ้ยจีเอ้ยจี
น่ะไอ้ตัวยักษ์มา
พุ่งคือไม่เห็น
จักมาเข้าหา จักเอื้อห้างหรือเปล่า หืม โอ้แอม
แอมเหรอ
อืม
นะคืนนี้
เอาลูกอ่ะ เอา โอ้ยจริงดูมันจะ
หนังก่อนไม่ได้อืม
อ่ะ
โอ้ยน่ะพี่
มือเฮากับเปื้อนเด้
พี่ตักแก กินน้ำก่อน
มันจะเข้า
กินข้าวน้ำ
อืมไม่ไหมครับ
ยังกินน้ำยังว่าอด
นะ
เนี่ยมันใช่ครับ
ห่วยกินข้าวกับน้ำอยู่อยู่กันคือกัน แค่แล้วไปกินน้ำตักมาล่อไว้
คือเฮา
กินอะไรต้องรีดเรื่องเนื้อเนาะ
อืม
อืม
เขาออกมาแล้วกินไปแล้ว
เอ้ยใช่ไหม
กินยังกับแค่
กี่เฮาคือกัน
ไม่ได้ดูอ่ะคือชื่อไง
เฮาคือม่วงที่ขาวหมด ทั้งสองไป
แล้วคงไปถามไว้ ที่สมมือ
โอ้ยไก่เรื่องอย่างเงี้ย
อ๋อ
งานบริยาเนี่ย
มันคืองามแต่บ่ไก่ตัวนี้
ฮะ
มันคืองามแต่ลูกตัวใด มันคือทึกขักแท้
น้ำมาแล้ว
อืม
น้ำแต่ขี้ดื้อ
มันได้กินแล้วมันมิดละ มันมาหันมาใช้เลยบ่ นี่เบิ่งไง โอ้โอ้จอกพึ่งโอ้พึ่ง จอกพึ่ง ไปกินเลยไปปิดหน้าเชยอยู่พึ่ง อ่าฮะ น้องน้ำชาที่ที่บ้านมันแตงเนาะ
ให้เก็บจอก
อืมน่ามากกระเป๋า
เห็ดยังนอกอ่ะ นอนอยากดึงแต่ผมเขา
เซียนเซียนไปอีกนะ กล่องมันเป็นอย่างอันนี้นะ
ฮะ
กล่องมันเป็นอย่าง
มันเป็นยังไง
เบิ่งดู
บ่เห็นบ่
มันคือสั่นได้ มันคือสั่นได้อะเบิ่งดูนะ
ไม่ไหว
มันสั่นบ่
เอาเลย
หึ ภาพบ่อยู่บ่
อืม
บ่
อืมภาพมันบ่นิ่งพี่น้องเลย เป็นน้องโทรศัพท์มีปัญหา เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงสมีเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสำบายด
ป่าลู ก
ภาพ
ี